สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเย็นในวิชาภาษาไทยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูเย็นมีแบบฝึกอ่านภาษาไทย ชุดฝึกประสมสระมาฝากเด็กๆค่ะ วันนี้จะเป็นสระอะนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก อะ กะ จอ อะ จะ นอ อะ นะ ปอ อะ ปะ สอ อะ สะ พอ อะ พะ ยอ อะ ยะ ชอ อะ ชะ บอ อะ บะ คอ อะ คะ ตอ อะ ตะ มอ อะ มะ ทอ อะ ทะ รอ อะ ระ งอ อะ งะ ดอ อะ ดะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะฝึกอ่านได้ไหมคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
กออะ กะ จอ อะ จะ นอ อะ นะ ปอ อะ ปะ สอ อะ สะ พอ อะ พะ ยอ อะ ยะ ชอ อะ ชะ บอ อะ บะ คอ อะ คะ ตอ อะ ตะ มอ อะ มะ ทอ อะ ทะ รอ อะ ระ งอ อะ งะ ดอ อะ ดะ
พอจะอ่านกันได้หรือยังคะเด็กๆ ยังไงครูเย็นก็ขอฝากให้เด็กๆ กลับไปฝึกทบทวนอ่านด้วยนะคะ วันนี้ครูเย็นไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ